ทำธุรกิจปุ๊บเราต้องมีเครื่องรางของขลังสิตอนที่เป็นนักร้องอ่ะยังไม่เคยได้เลยเงินจำนวนนี้สิบล้านเนี่ย กุมารทองดีที่สุดเริ่มเก็บสะสมกุมารทองเนี่ย สามพัน กว่าองค์ คนมองผมอะพวกเล่นของนักแสดงนักร้องคลุมผ้ายันนี้กันมาเยอะแล้วเคยได้ยินกระเจียวเลี่ยมทองไหมครับผมเลี่ยมให้ดูแล้วนี่ฮะไม่ใช่มีแค่นี้มีอีกเยอะกว่านี้ครับ
และ ครับ
มูแล้วมันผิดตรงไหนอะมันทำให้กำลังใจเราดีไม่เดือดร้อนคนอื่นแต่ถ้าจะไปเกี่ยวกับไสยศาสตร์ไม่ควรไปกับพระพระจริงๆนะเขาไม่มายุ่งด้านนี้ก็อยากให้ทุกคนมูให้ถูกต้อง
มีคำถามที่ฉันอยากรู
หลังจากนักร้องแล้วนะครับช่วงนั้นเป็นเป็นช่วงต้มยำกุ้งผมก็เลยไปปฏิบัติธรรมหลังจากนั้นเราก็ออกมาทำธุรกิจเกี่ยวกับ
้
cosmetic ทำธุรกิจปุ๊บเราต้องมีเครื่องรางของขลัง มูไปทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเราต้องหากำลังใจแล้วเอาอะไรดีที่สุดกุมารทองดีที่สุดเริ่มเก็บสะสมกุมารทองเนี่ย สามพัน กว่าองค์ตอนที่เป็นนักร้องอ่ะยังไม่เคยได้เลยเงินจำนวนเนี้ยไม่เคยเห็นสิบล้านเนี่ยตอนนั้นน่ะคนมองผมอ่ะสายดำพวกเล่นของคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่มองว่าไปเรียนด้านทำร้ายทำลายแต่จริงๆเปล่าเราต้องเรียนรู้ทุกอย่างเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งเนี่ยที่เราจะโดนของที่ไม่ดีผีร้ายก็มีผีดีก็มี เครื่องรางมันทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจสัมผัสได้ยึดถือได้เสียงเห็นฝันสะกิดดึงผ้าอันนี้กุมารทองนะในกล้องวงจรปิดสมัยก่อนของหล่นเอง กุมารทองเนี่ยมีสามแบบแบบที่หนึ่งเนี่ยปลุกเสกด้วยเวทมนต์คาถาให้มีดวงจิตมีฤทธิ์มีเดชในตัวปั้นด้วยวัสดุดินโลหะหรือไม้หรืออะไรก็แล้วแต่กุมารทองที่สองเป็นกุมารทองตามสังฆภัณฑ์ที่เป็นเรซินกุมารทองแบบนี้เอาวิญญาณมาใส่อันดับสามคือลูกกรอกซากเด็กมนุษย์ที่ตายในท้องหรือตายนอกท้องผีโดยตรงเลยครับอย่ารีบไปเลี้ยงมันเป็นอะไรที่อาจจะส่งผลไม่ดีกับตัวเองก็ไม่แนะนำนะครับแค่กุมารทองก็พอแล้ว อันนี้เป็นของน่าจะรู้เนาะ
อืม
ไม่มีใครมีไม่มีใครเหมือนต่างชาติถึงบอกยังไงครับว่าเสียค่าเครื่องบินบินมาเพื่ออยากจะได้สิ่งนี้เท่าไหร่บอกมาใครที่สายนี้ตรงอยากมีครอบครองเอาไปทำอะไรเวลาเขาไปหาเสียงไม่ได้ใช้มันนี่อย่างเดียวนะระดับตำบลระดับท้องถิ่นที่จะเป็นระดับประเทศผมคุยกับ คนเหล่านี้มาหมดแล้ว เจ้าของเดิมเป็นมาม่าสั่งตกทอดต่อต่อกันต่อต่อกันมาเนี่ยมีความว่าลึงเกิดขึ้น แล้วก็มีโยนีเกิดขึ้น ทุกคนออกมาจากนี่หมด แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ คนพกจะมีความเป็นเสน่ห์อยู่ในตัว อันนี้อีกหนึ่งส่วนหายากนะครับ เคยได้ยินกระเจียวเลี่ยมทองไหมครับ ผมเลี่ยมให้ดูแล้วนี่ฮะ คนที่จะเอามาได้คือต้องเป็นคนที่เมียเยอะที่สุดแล้วไม่ตายโหงต้องแก่ตาย อันนี้เป็นผ้ายัน ดารานักแสดง นักร้อง ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วกันคลุมผ้ายันนี้กันมาเยอะแล้ว คล้ายๆบังสุกุลนั่นแหละเพื่อหนุนดวง ดวงไม่ดีดวงตกดวงต่ำข้าราชการเยอะนะครับที่มาคุมนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเอง หมดมลทินของเหล่านี้ไม่ได้ทำครั้งเดียวแล้วชีวิตจะดีขึ้นไปตลอด ถ้ามันเริ่มตกก็ต้องทำมันมีความเสื่อมนะกะโหลกนะครับพี่ยุพาเป็นกะโหลกของอาจารย์ขมังเวทคือเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สมัยตอนที่เขาเรียนวิชาใหม่ๆหมอผีเนี่ยเขาจะมีกะโหลกไว้ปกป้องคุ้มครองกันคุณไสยมนต์ดำกันสิ่งชั่วร้ายจะเตือนภัยตลอดเวลาไม่ใช่มีแค่นี้มีอีกเยอะกว่านี้ครับ นี่ก็คือหมากพลูร้อยแปดคำนะครับ
มาขอเลขขอเบอร์กับพี่นวลนะครับ ก็มาได้นะครับ
คือจริงๆพุทธไสยศาสตร์นี่มาพร้อมกันเลยนะพระก็จะมีหลายนิกายแต่ว่าถ้าเราไปหาพระเพื่อเสริมเสน่ห์เสริมพลังงานเสริมดวงเจ้าคุณไปแล้วมันดีคุณก็ไปแต่พระบางกลุ่มเอาศาสนาบางบางหน้าโดยการทำไสยศาสตร์มนต์ดำก็อยากให้ทุกคนมูให้ถูกต้องจะไปทำบุญกับวัดทำบุญกับพระรับศีลรับพร รับเป็นสิริมงคลกับตัวไปเถอะแต่ถ้าจะไปเกี่ยวกับด้านไสยศาสตร์ไม่ควรไปกับพระพระจริงๆนะเขาไม่มายุ่งด้านนี้อุตริวิชาที่เขาว่ากันบางคนเสียเนื้อเสียตัวเสียเงินเสียทองเกือบแสนบาทไปทำพิธีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้อยู่ในหลักในรอยผมมีของเหล่านี้แต่หลักธรรมคำสอนอะไรที่ดีและมันไม่ขัดอะไรกับผมพวกนี้ผมจะรับเอาไว้ไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่ไปทำให้สังคมเสื่อมเสียผมก็อยู่ได้มูแล้วมันผิดตรงไหนอะ มันทำให้กำลังใจเราดีมูแล้วต้องหาไอเดียด้วยในการเชื่อในสิ่งพวกนี้ ไม่ลงมือทำนอยเฉยๆมันจะได้ที่ไหน